อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับคุณครูกันอีกเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในบทที่ สี่ จำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียน อ่านักเรียนจะต้องสามารถเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบ ถึง ยี่สิบ ในรูปกระจายได้นะคะอ่าเราไปดูกันเลยค่ะ ในรูปมีอะไรคะเด็กๆ มีพวงกุญแจใช่ไหมคะ มีพวงกุญแจอยู่เท่าไหร่คะ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ มีพวงกุญแจอยู่ สิบ กับ หนึ่ง ใช่ไหมคะอ่า สิบ กับ หนึ่ง หรือ สิบ บวก หนึ่ง นะคะ เราสามารถที่จะเขียนในรูปกระจายได้เป็นนะคะ สิบเอ็ด จะเท่ากับ สิบ บวกด้วย หนึ่ง นะคะ การเขียนในรูปกระจายเราจะเขียนในรูปของการบวกนะคะอ่าทีนี้เราไปดูอ่ารูปต่อไปเลยค่ะ รูปต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นแก้วน้ำใช่ไหมคะ แก้วน้ำมีจำนวนเท่าไหร่คะ มีจำนวน สิบสอง ใช่ไหมคะ สิบสอง ก็คือ สิบ กับ สอง หรือ สิบ บวกด้วย สอง นะคะ เราสามารถเขียนในรูปกระจาย ก็คือ สิบสอง จะเท่ากับ สิบ บวกด้วย สอง นะคะอ่าเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ กระบอกน้ำใช่ไหมคะ กระบอกน้ำมีจำนวนเท่าไหร่คะ มีจำนวน สิบสาม ใช่ไหมคะ สิบสาม คือ สิบ กับ สาม สิบ กับ สาม หรือ สิบ บวกด้วย สาม นะคะ เราเขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบสาม จะเท่ากับ สิบ บวกด้วย สาม นะคะอ่าเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ มีรูปวงกลมเท่าไหร่คะ มีรูปวงกลม สิบสี่ ใช่ไหมคะ สิบสี่ คือ สิบ กับ สี่ ใช่ไหมคะ เราสามารถอ่าเขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบ บวกด้วย สี่ นะคะอ่ะต่อไปนะคะ มีรูปวงกลมเช่นเดียวกันค่ะ มีรูปวงกลมอยู่เท่าไหร่คะ มีอยู่ สิบ ห้า ใช่ไหมคะ สิบห้า ก็คือ สิบ กับ ห้า หรือ สิบ บวกด้วย ห้า ใช่ไหมคะ เราสามารถเขียนในรูปกระจายของ สิบห้า จะเท่ากับ สิบ บวกด้วย ห้า นะคะ อ่า เราไปดูต่อไปนะคะ สิบ ต่อไปเป็น สิบหก ใช่ไหมคะ สิบหก ก็คือ สิบ กับ หก สิบ กับ หก หรือ สิบ บวกด้วย หก นะคะ เราสามารถเขียนในรูปกระจายก็คือ สิบหก จะเท่ากับ สิบ บวกด้วย หก นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปมีรูปวงกลมอยู่เท่าไหร่คะ มีรูปวงกลมจำนวน สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ สิบเจ็ด ก็คือ สิบ กับ เจ็ด นะคะ หรือ สิบ บวกด้วย เจ็ด นะคะ เขียนในรูปกระจาย ได้เป็น สิบเจ็ด จะเท่ากับ สิบ บวกด้วย เจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปวงกลม เช่นเดียวกันเลยค่ะ เป็นรูปวงกลมทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีจำนวน อ่า มีจำนวน สิบแปด สิบแปด ก็คือ สิบ กับ แปด ใช่ไหมคะ หรือ สิบ บวกด้วย แปด นะคะ อ่า เขียนในรูปกระจาย สิบแปด จะเท่ากับนะคะ สิบ บวกด้วย แปด นะคะ ต่อไปมีรูปวงกลมเช่นเดียวกันเลยค่ะ มีรูปวงกลมจำนวนเท่าไหร่คะ แสดงจำนวน อ่า สิบเก้า ใช่ไหมคะ สิบเก้า ก็คือ สิบ กับ เก้า หรือ สิบ บวกด้วย เก้า นะคะ เขียนในรูปกระจายนะคะ ได้เป็น สิบเก้า จะเท่ากับ สิบ บวกด้วย อ่า บวกด้วย เก้า นะคะ อ่า ต่อไปมีรูปวงกลมอยู่ เท่าไหร่คะ อ่า ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ก็คือ สิบ กับ สิบ นะคะ หรือ ยี่สิบ กับ ศูนย์ นะคะ หรือสามารถเขียนได้เป็น ยี่สิบ บวกด้วย ศูนย์ นะคะ ดังนั้นเขียนในรูปกระจาย ยี่สิบ จะเท่ากับ ยี่สิบ บวกด้วย ศูนย์ นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจการเขียนในรูปกระจายหรือเปล่าเอ่ย การเขียนในรูปกระจายเนี่ยเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของการ การบวกนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อไปนะคะเรามาเขียนจำนวนที่กำหนดให้ในรูปกระจายข้อที่หนึ่งจำนวนสิบเอ็ดเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรเอ่ย ได้เป็น อ่าสิบบวกด้วยหนึ่งเพราะสิบเอ็ดก็คือสิบกับ หนึ่งใช่ไหมคะต่อไปสิบสามเขียนในรูปกระจายได้เป็น ได้เป็นอะไรคะเด็กๆได้เป็นสิบบวกด้วยสามถูกต้องค่ะสิบห้าเขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบบวกด้วยอ่าสิบบวกด้วยห้าเพราะสิบห้าก็คือสิบกับห้าใช่ไหมคะต่อไปสิบเจ็ดเขียนในรูปกระจายคือ สิบบวกด้วยอ่าสิบบวกด้วยเจ็ดเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยเด็กๆพอจะตอบได้ในรูปกระจายได้หรือยังเอ่ยอ่าทีนี้นะคะเรามาดูสิคะว่าจำนวนที่คุณครูกำหนดให้เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรนะคะเด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยเร็วสิบหกเท่ากับ เท่ากับอะไรคะ อ่าเท่ากับสิบบวกด้วย อ่าหกถูกต้องค่ะสิบสี่เท่ากับ สิบบวกด้วย อ่าสิบบวกด้วยสี่ สิบเก้าเท่ากับ สิบบวกด้วย เก้า ยี่สิบเท่ากับ ยี่สิบบวกด้วย ศูนย์นะคะต่อไปสิบสามเท่ากับ สิบบวกด้วย สามและสิบเจ็ดนะคะเท่ากับสิบบวกด้วยอะไรคะเด็กๆอ่าบวกด้วยเจ็ดนะคะ พอจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะสำหรับการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะก็จะได้ดังนี้เลยนะคะเด็กๆดูดูที่คุณครูสรุปนะคะสิบเอ็ดเขียนในรูปกระจายได้เป็นสิบบวกด้วยหนึ่ง สิบสองเท่ากับสิบบวกด้วยสอง สิบสามเท่ากับสิบบวกด้วยสาม สิบสี่เท่ากับสิบบวกด้วยสี่ สิบห้าเท่ากับสิบบวกด้วยห้า สิบหกเท่ากับสิบบวกด้วยหก สิบเจ็ดเท่ากับสิบบวกด้วยเจ็ด สิบแปดเท่ากับสิบบวกด้วยแปด สิบเก้าเท่ากับสิบบวกด้วยเก้า ยี่สิบเท่ากับยี่สิบบวกด้วยศูนย์ค่ะการเขียนจำนวนในลักษณะนี้นะคะเราจะเรียกว่าการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ให้เด็กๆติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์